สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งน่าใช้มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Toyota Innova ปี สองพันสิบสาม คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัว สวยๆ สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้เป็นตัว G นะครับ ภายในสวย ชมเช็คทดลองขับมินบุรี ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ คันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ครอบครัวใดกำลังหารถใช้งานนะครับ เจ็ด ที่นั่งอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วไทย ประหยัดทนทาน คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยสะอาดกว้างนั่งสบาย แอร์ สามแถวนะครับ เย็นทั่วถึง รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เปิดราคานี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ Innova ต้องบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ประหยัดและก็ดูแลง่ายนะครับ ยางก็แค่ล้อขอบ สิบหก เพียงเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนยางทิ้งก็สบายใจนะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั้งบ้านนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตก็ไปได้นะครับ กว้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ใช้งานกันสบายใจแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร รถครอบครัว กว้างๆแบบนี้นะครับ นั่งสบายดูแลง่ายนะครับ รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน สวย นี่ครับ มีแอร์ด้านบนนะครับ สามแถวนะครับ รถพร้อมๆเลยนะครับ ใครชอบสนใจเบาะแถว สอง แถว สาม พับได้นะครับ ขนของค้าขายปิกนิกนอนได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ รถคัสสวยมาเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่เน้นใช้งานนะครับ ไม่หวือหวา ไม่แต่งมากมาย นี่นะครับ รถครอบครัวของแท้ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ทนมากๆนะครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีแท็กซี่นะครับ อะไหล่ก็จะเยอะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ การันตีรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้เบนซินนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่สักประมาณ นอกเมืองก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ ที่สำคัญคือทนแล้วก็ประหยัดดูแลก็ง่ายนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ หาเอาไปใช้งานนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถาม ชมเช็คทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยมากๆเลยนะครับ มาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย Innova ดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะ เปลี่ยนยางทิ้งก็สบายใจครับ ล้อขอบ สิบหก เพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยๆนะครับ เอกสารครบภาษีปี หกเก้า กุญแจ สอง ดอกนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่ตัดต่อมือเดียวสภาพสวยเกรด A เช็คศูนย์ดูแลศูนย์ดูแลดี ปี สองพันสิบสาม แบบนี้จะถูกใจสมาชิกก็มาชมได้มาเช็คได้ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ตัว G นี่เลย